เมนูเลยจ้า
105ค่ะ ปิดรับออเดอร์แล้วค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
เอาใช่ไหมพี่ ขี้เมานะขอขี้เมากล่องต้นไม้
ยัง 120ครับ อันนี้คิวนะคะ
40 บาททุกเมนูครับ ซอสครีมเลมอนพี่มี โต้นะ กล่องละ40 บาททุกกล่องเลยพี่เอากล่องไหนหยิบยืดเลย
105อยู่ไหมจ๊ะ
เมนูเลยจ้า
105ค่ะ
เจ๊ใกล้เหลือปะ
ใช่เหลือแต่ไก่เนื้อแต่ว่าคิวยาว ชั่วโมง ได้นะ105
ตัวนั้นเป็นซอสครีมเลมอนครับ
เดินให้สบายใจ จ๋า106จ้า แป๊บนึงครับใคร คน เธอรบกวนดู98 98ให้หน่อย
ครับมันจะเป็นรสชาติของมันเอง แต่ละตัวมีรสชาติเอกลักษณ์ของตัวมันเองครับความเข้มความนัวรสชาติต่างกันครับลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันบอกยากมากว่าตัวไหนอร่อย
ปิดรับออเดอร์แล้วค่ะ กำลังรออยู่ว่าจะมาไหม
แดง500
บอกก่อนว่าอร่อยหรือคาโบ
ซอสครีมเลมอนครับ เอาแบบไหนดี
โอ้คิวยาวเลยปิดรับออเดอร์แล้วนะคะ
แล้วก็นี้ด้วยหนึ่งนะ40 บาทครับสองกล่อง80 บาทครับ พี่อันนี้ก็อาจจะดูเหมือนมีแต่เส้นแต่กุ้งอยู่ข้างล่างนะกล่องมันแตกเลยต้องคิดกล่อง
คิวเท่าไหร่จ๊ะ
สองกล่อง80 บาท
เพิ่ง107จ้ะเอ้ย106จ้ะ
ครับผม
รับออเดอร์ใหม่
ได้ร้าน
ไก่นะไอ้มีดนะ
กุ้งปลาหมึก
เธอกี่โมงแล้วน่ะ
อย่าลืมนะถ้าหลุดขโมยกินหมดเลย คาโบหมดพี่ตอนนี้เหลือเคโต้2กล่องสุดท้าย ถูกแล้ว
พริกแกงเรามีแค่นี้เนาะ นี่พริกแกงกี่
เลมอน
ขออนุญาตรับเงินก่อนเลยนะจ๊ะ
เพโต้จะเป็นตัวนี้ หนึ่งกล่อง
ปากกาหนึ่ง
อร่อยมากนะ
อยากให้ลองพี่จัดไป
ไก่หนึ่ง
เลือกดูก่อนได้ครับ
107จ้า107อยู่ไหม
ตัวนั้นขี้เมานะพี่ ครับ ต่อนี้ครับ ได้ รวมไปแยกไปครับ โอเคอันนี้ซอสครีมเลมอนไป ขี้เมาใช่ไหมพี่
108
ขี้เมานะของขี้เมากล่องต้นไม้ ของพี่ สองอย่าง80
ใจหายเลยปิดรับออเดอร์แล้วค่ะขอโทษด้วยนะคะ121จ้า
มีซอสครีมเลมอนแล้วก็โรเซ่ ว่าเป็นโรเซ่ถ้าตัวนี้มันจะออกเป็นซอสพริกเกาหลีอ๋อไม่ได้ออกเผ็ดนะ
ตอนนี้ปิดรับออเดอร์แล้วค่ะพี่
40 บาทเมนูพี่
ใส่เผ็ดน้อย
จิ้มเลมอนนะ 40 บาททุกเมนูเลยจ้าแวะดูก่อนได้นะพี่ ได้ครับ
เนี่ยกุ้ง ค่ะ ยังเลยค่ะเพิ่ง122ครับ
นี่ครับ80 บาท
เดี๋ยวรอไหวไหม รอไม่ไหวคืนเงินนะ
ปิดแล้วครับ
แต่มันหอมมากเลย อ่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึง
กินมันเย้ายวนใจใช่ไหม เอากุ้งใส่ถุงเดียวกันแล้วมันจะไอ้นี่ไหม ตัวเอง
เตานะพี่รวมไปเลย
ไม่ลืมมันหมดขอโทษขอคืนเงินได้ไหม
เศร้า เศร้ามาก
อะไรนะกว่าอาทิตย์ไม่ได้ลงหรอคะ
แล้วแต่อาทิตย์ค่ะ
อันนี้180ขอบคุณมากค่ะ แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงนะ
ขอจ่ายด้วยนะพี่
โอเคครับ 110อยู่ไหม110มา พี่อ๋อ นึกว่าจะมาสั่ง รอแป๊บคิวเท่าไหร่จ๊ะ ปิดรับออเดอร์แล้ว ขอโทษด้วยนะคะ ปากกายแท้128